ทุกคนชอบ feel บุ๋มชอบ feel ที่พวกนางเล่า พวกนางเล่าไปขึ้นเครื่องอะ ฮ่า เล่าถึงพี่คนที่นั่งข้างๆอะ เรียกปลายปอยอะ แบบหาน่ารักดีคือแบบว่า แสบ แสบมาก แสบทั้งคู่ แสบทั้งธนดล ทั้งเพื่อนเขา ทั้งปาย คือแบบว่าเล่าแบบมันฟังแล้วเพลินดีอะ คือแบบจริงแหละ เรารักเขาหรือเปล่า ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้ คือแบบ คุยกันเถอะ คุยกันเถอะ แค่พวกคุณ มันก็จะสไตล์แบบว่ายืนอยู่เฉยๆอะพวกเราก็ดูอะนึกออกไหม ยืนอยู่เฉยๆพวกเราก็ดู ยืนคุยกันเถอะ ไม่ต้องร้องแล้วเพลงอะอะไร เหมือนที่ธนดลพูด ไม่ร้องแล้วเพลงอะอะไรอย่างเงี้ย ชอบอะ ยืนคุยเฉยๆอะฉันก็ดู พวกนางพูดแล้วมันเพลินดีไง มันน่ารักแล้วมันเพลินดี มันฟังแบบฟังได้ตลอด พูดเก่งมาก ชอบที่ พี่ที่นั่งข้างๆอ่ะ ธนดลยังยอมอ่ะ ขนาดว่าธนดลพูดน้ำไหลไฟดับ ธนดลยังยอม เนาะแบบน่ารัก ไปดูอ่ะ น่ารักดี
เอ้ยลองไปฉีดน้ำดูสิ ลองลงไปฉีดน้ำดูสิ
อะไรนะ
คุณนุธนดลลองไปฉีดน้ำดูสิ
ไม่ค่อยอยากไปแล้วในน้ำเทศบาลมันหมด
มันยังไม่หมดมันยังไม่หมดถังเลย
กูเห็นแล้วเมื่อกี้กูเห็นแล้ว มันฉีดดีๆมันไม่ฉีดเลยมันอะไรทำไมไปปล่อยให้มันหาดตัวอย่างนั้น
มันอุบิเหตุนิดหน่อย
ให้ฉีดได้ยังไง
ไม่เห็นคนข้างล่างเปียกเยอะ
เหรอ
คราวนี้เรารู้สึกผิดปุ๊บ
เขายังไม่เปียกเลยมึงฉีดได้ 2 นาทีเองเมื่อกี้
เหรอ ก็ไม่เห็นเหรอพอเราฉีดปุ๊บปูนแล่นไปปูน วิ่งไปทำอะไร
เอาตรงๆนะ
อ่ะ
คิดว่าเขาเปียกหรือยังเมื่อกี้เปียกแล้วใช่ไหม คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยลืบดากว่าท่านไหนย่อยอยู่ว่าท่านไหนเมียกอยู่
เขา เอ้า
อุตส่าห์ชลวันคงที่ให้อย่างดี
มันอุบิเหตุ
แล้วมันก็ไปหลุดช่วงดันมาดันดอนด้วยนะ
ลองไปฉี่ใส่พี่เขาดูข้างล่างลองไปดู
อยากให้กูเปียกน้ำอ่ะ หมดหรือยังน้ำพี่ชายหมดหรือยังครับ เอาเราออกมาแล้วเราออกมาแล้วเราออกมาแล้ว ฮะ15,000 ลิตรโอ้โห เดี๋ยวท่านนับนะ
เมื่อกี้ วัน
15,000 ลิตร เท่ากับน้ำอยู่ แปซิฟิกเลยนะ ผมเรียนมาครับผมไล่ลูกบาศก์เมตรหนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะ
แปซิฟิกแปซิฟิกมันเป็นขั้วโลกเหนือไหม
15,000
หรือว่ามันเป็นขั้วโลกใต้
15,000 ลิตรเท่ากับ
ครับ
148,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร
พรุ่งนี้ซื้อหวยแน่เลย อ่ะ
เขาไม่ซื้อหรอก <laughs> ถ้าเมาอย่าซื้อไม่งั้นจนเขาบอกเลย อะไรนะ พูดใหม่ อ๋อไม่เหม็น น้ำไม่เหม็นครับ และจะบอกนะที่สำคัญนะ น้ำไม่เหม็นหรอกที่จะบอก ถ้าสมมติน้ำเปล่าหรืออะไรที่คุณกินเข้าไปแล้วน่ะ อย่าคายนะเสียดาย
วันนี้ตื่นเช้าขึ้นเครื่องมายังจำไม่ได้เลยว่าตัวเองอาบน้ำหรือแปรงฟันมาหรือยัง
กูเงิน
หยิบรองเท้ามาที่จริงมีรองเท้าคู่สีขาวอีก
มันเอามาคนละข้างมันเอามาได้ยังไงผม โอ้เมื่อเช้า ฮัลโหลไป มึงตื่นไปนี่ เอ้ยแม่เก็บของอาบน้ำเลย แล้วผ่านไปอีกสองวินาทีผมก็มันตื่นหรือยังวะผมก็ถามอีกครั้งหนึ่งไปมึงตื่นหรือยังนี่ เนี่ยยังไม่อาบน้ำกำลังอาบน้ำ อะไรของมันวะ แล้วก็เก็บของผมก็เก็บของเลยผมก็เอาขยะไปถิ่มจนแล้วผมเนี่ยกลับไปหอดปั๊บก็ขนของออกมา ผลปรากฏว่าพี่น้อง ไปวางโทรศัพท์ไว้ที่ไหนไม่รู้มันขนแต่รองเท้าออกมาแล้วมันก็เตรียมอะไรไม่รู้ บอกแล้วว่าจะออกกำลังกายเมื่อวานออกกำลังกายเนี่ย
ออกกำลังกายดึกไปหน่อยครับผม
อย่างหนักเลย โหยกอย่างเดียวยกอย่างเดียว
ยกดัมเบลอย่างเดียวเลย
ยกเบียร์ แล้วขึ้นมาทั้งเครื่องบินครับพี่น้อง พอปากก็ผมพอคำ แล้วมีพี่ FC คนหนึ่งน่ารักมาก
อ่า
ขึ้นเครื่องมาครับ ขึ้นเครื่องมานั่งข้างๆโดยนุกอ่ะได้บัตรนั่งติดกระจก
ติดหน้าต่าง
พี่เขาจะนั่งกลาง ติดหน้าต่าง นุกอ่ะนุกเล่นติดหน้าต่างใช่ไหมจินตนาการนะจินตนาการนุกนั่งติดหน้าต่าง
ครับผม
ปายจะนั่งริมคนเดินพี่เขาจะนั่งกลางพี่เขามาถึงก่อนเขาไปนั่งตรงกระจกเลยเนี่ย เอ้า เอ้ย เราบอกเล่าอ่ะนะเฮ้ยนุกไปเขาเอ้ยเจ้านางใสครับเนี่ยอ๋อพอดีเอ่ยมาก่อนเอ่ยเล่นนางยี่มองกระจก ผมก็ไปกันเลยหันมาหนากัน เอานั่งกันนั่ง กันเลยนั่งไปนั่งมาครับพี่น้องมันหลับครับ เครื่องมาต้นคืนอีหยังเขา ฮะ อะไร กลุ่มนี้คนหนึ่งที่ไปเยี่ยวเมื่อกี้ผมจำได้ พี่คนหัวทองนี่แหละ แต่ว่าแมนเจ้าผู้ถอดส่ง เดี๋ยวนะกูเดี๋ยวมาก่อนกูจำได้เบิร์ดว่างั้น
ใส่เสื้อสีรุ้ง
ผู้นี้ผู้หนึ่งครับเนี่ยครับ เสือทอง อ่ะถึงนี้แล้วไปนอนหลับครับพี่คนนั้น เอ้ย เอ้ยเขินเอ้ยเอ้ยนอนมาหลับ เอ้ยเขินเอ้ยนอนมาหลับดอกในนางก็นักร้องดารา ในใจเอ้ยรับเถอะเอ้ยเขาก็อยากนอนเหมือนกัน ผมก็อยากนอนทีนี้ตั้งแต่ขึ้นขอนแก่นมา บินมาเรื่อยๆพี่แกพูดไม่หยุดเลยนะแกหยุดอยู่ช่วงเดียว เดี๋ยวถึงเดี๋ยวโตนแล้วอยากแล้วช็อก เครื่องบินตกหลุมอากาศครับ
อ่ะเครื่องบินตกหลุมอากาศแล้วพี่เขาทำท่ายังไง
อ่ะสมมติคุณเป็นผมนะเขาก็นั่งเฮ้ยนุก
อ่ะ
ไปหนึ่ง นี่มาครับเจออยู่บ้านไหนเครื่องบินตกหลุมอากาศปั๊บไม่พูดไม่จาเลยนะหันไป อย่างนี้เลย ที่นี่ เรื่องครับผมเป็นคนมักซ่อมคนนะผมกำลังทับทานเหรียญโทรศัพท์เดี๋ยวมึง อุ้ยเอ่ยตายซะเนาะตายซะเนาะช็อกซะเนาะช็อก ห้าครับ
แล้วคราวนี้พอเครื่องบินลงปุ๊บถึงกรุงเทพมหานครปุ๊บ
ครับ
แล้วคราวนี้ปายก็ตื่นปั๊บพี่เขาทักทายปายเลยอันดับแรก
เขาตอบเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวอันก่อนตอนยังไม่ตื่นตอนก่อนลงเขาบอก สกิด อันนกเดี๋ยวก่อนลงเอ่ยบอกให้เอ่ยเอ่ยอยากจับมือ มันก็ขัดมือมันเนี่ย ขัดมือเขาเลยนะเนี่ย เอ่ยไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศนอกโอ้ยมือหยาบหยาบ แกก็นั่งที่ผมไม่ได้พูดกับแกนะแกก็นั่ง ลงเครื่องไอ้ตัวนี้ตื่น ยังตื่นไม่สนิทหรอกตื่นลืมตาแล้วมันก็หลับอีก แกก็คิดว่ามันตื่นมันใส่แว่นไง ผมนั่งอยู่ตรงกลางผมเป็นคนกลางเขาเนี่ยปั๊บ ปอย
เรียกผมปอยอะ
ปอย เอ้ยจับมือนะปอย
แล้วผม
ปอย
ด้วยความที่สลืมสลือใคร
ไป ปอยเอ้ยจับมือนะปอย เอ้ยมักกักปอยทีนี้ผมเลยโทรหาพี่ป๊อปมาหอดตอนไหนนี่ไอ้ป๊อป คอยก็ไปสิลงเครื่องก่อนได้นี่เพิ่นได้ยินเอ้ยเอ้ยเอิ้นผิด ไปไปโอ้ยไปไป ผม เฮฮามาตั้งแต่ ทั้งวันวันนี้ และพี่คนนี้เขาก็ได้เดินจากไป ลากกระเป๋าสีเหลืองสีฟ้าก็
สีเทา
สีเทาอย่างน้ำเฮาอย่างน้ำเฮาพร้อมเด้ พี่เด้ ผมก็ไปไปไปแล้วมาพอไปแล้วมาพอไปแล้วมาพอแล้วมาพอ เฮียก่อน อันนั้นก่อน
โอ้
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องครับผมหลับ
ก็อันนี้หันมาไอ้ตัวนี้ก็ยืนนะน้ำมันอยู่ที่ไปเข้าไปน้ำ ยันแล้วบริกาบาลยันแล้วบอกจะหอดมืออื่น อันคลิปนี้ออกไปอันเอื้อแล้วว่าแล้วเล่น TikTok อยู่ตัว เอื้อติดตาม TikTok อยู่ ติดตาม TikTok แต่เอิญปล่อย
แล้ววันนี้ที่เราไปถ่ายงาน
เอาวันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งอ่ะไม่ต้องร้องแม่ไม่ต้องเพ่งบอกให้เด็ก
วันนี้ที่เราไปถ่ายงานอยู่ที่
ไปถ่ายงานเสร็จอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงแหวน
เดอะมอลล์ วานครับ
เดอะมอลล์งามวงวาน
แล้วไป
ช่วงสุดท้ายจะกลับใช่ไหม
ช่วงสุดท้ายเราจะกลับพอดีเราไปซื้อชาไข่มุกเราก็เลยนั่งรอชาไข่มุกอยู่ตรงนั้น
นั่งรอ
นั่งรอ
พี่คนนึงวิ่งมาครับ
วิ่งมาเลยอย่างไกลเลยรีบมาวิ่งมานุกไปนุกไป นุกไปนุกไป นุกไปพี่ติดตามหนูมานานมากแล้วพี่ติดตามพี่ชอบมากเลยพี่ดู TikTok ทุกวันเลยแล้วคราวนี้พี่ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหม
ปั๊บกระไทยจนเสร็จไปไทยเสร็จปั๊บ
แล้วก็ ความหยาบของนุกธนดล
ผมไว้ไม่แกพูดอย่างนั้น ความอยากรู้อยากเห็น
อยากรู้อยากเห็นครับผมเขาก็เลยถามพี่คนนั้นไปว่า ถ้าพี่เป็น FC ตัวจริงเพลงผมที่เพิ่งปล่อยไปชื่อว่าอะไรครับ
อัน เดี๋ยวสมมติเป็นพี่นะเป็นพี่เขานะพูดถามใหม่สิถ่ายรูปเสร็จแล้วปั๊บ
เพลงผม ไอเอื้อ คอยถามเจ้าเนี่ยเป็น FC มาดนหรอบ่
ว่าไงคะ คนไทยนะคะ
เป็น FC มาดนหรอบ่
โอ้ยติดตามตลอดเป็นมาตั้งนานแล้วดูตลอดใน TikTok ตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้
เพลงข่อยพ่วงปล่อยนี่อาทิตย์ที่แล้วนี่ซื้อเพลงมาอย่าง
เดี๋ยวให้คิดก่อนนะ คิดก่อน
อ๋อ ไปก็เลยบอกว่าเพลงมันอาจจะใหม่ไป
อ่ะคิดก่อน
ถ้างั้น
อย่าชอบถามไปเรื่อย
เพลงไป
ติดตามตลอดแล้วแหม
สักหนึ่งเพลงสิ
อะไรนะ
เพลงไปสักหนึ่งเพลงชื่อว่าอะไรครับ
แหมชอบหยอกกันตลอดเลย ทีนี้ผมก็เลยพูดอีกเอาเพลงอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเราสองคน โอ้ยนกก็ ดีนะยังเรียกนกถ้าเรียกนนขึ้นมากูฮาเลยนะ อ่ะถึงไหนแล้วตัดไปกี่เพลงแล้วเมื่อกี้เอาที่พูด มีความสุขครับสหสบายใจได้ครับงานพวกเราไม่ค่อยมีคนตีกันหรอกแต่ให้เมียดูหันมา ถ่ายให้เมียดู ไม่ค่อยมีคนตีกันครับพี่ชัยส่วนมาก คนกระโดด งูเข้ามาในงาน
มีคนตีกันนะครับอยู่งานน้องเต้ตระกูลต่อ
4 ปีมีครั้งเดียว
แล้วได้ออกข่าวด้วยนะ
มันเมาคักครับมันเลยตีกันมันเมาคัก
ได้ออกข่าวด้วยนะตีกันแค่นั้น
ใช่ อ่ะ
เอาเพลงเลย
ออกเพลงเถอะ
เล่นมาเลยครับ
เรื่องราววันนี้จะไม่มีวันลืมเลยชอบมากเลย FC ที่น่ารัก FC คนไหนที่ว่าติดตามตลอดระวังผมถามคืนนะ เออ ระวังนะ ไม่พวกนี้ไม่ถามอันนี้มาบ่อยแล้วเนี่ยมาบ่อยแล้ว อันนี้ ยั่งถ้าจะเขาไปในห้องน้ำไปเบิ้งว่ามีจักอัน น้องนั้นหูเบิ้แล้ว อ่ะ โอเคโอเคฟังไหมเพลงฟังไหม
เขาเหมือนมีคำถาม อะไร รักนะ ไปกันเลยครับ
ไปครับ ต่อไปเลยทุกคน ทอล์กโชว์ผสมร้องเพลง หน่อยเยอะหรอก
เพลงอะไรวะเนี่ย อ๋อโสดนะไป สองมือขึ้นมาได้หรือเปล่า